ครับในท่าที่2นะครับก็คือท่าเขย่งนะครับ เราก็จะยืนในลักษณะนี้นะครับ ขากลางพอเท่ากับระยะของหัวไหล่นะครับ แล้วก็มือนะครับท่านใดสะดวกไว้ด้านหลังนะครับ ก็ได้นะครับ ไว้ด้านหลังก็ได้หรือว่าจะเท้าที่สะเอวแบบนี้นะครับก็ได้นะครับ ในส่วนนี้ผมจะเท้าที่สะเอวนะครับ แล้วก็เราเขย่งก็เขย่งธรรมดาเลยนะครับ ท่านที่ทำตามลองเขย่งดูก่อนก็ได้นะครับเขย่งเหมือนที่เราเข้าใจกันนะครับ แต่เราจะทำแบบช้าๆนะครับ หายใจเข้านะครับ ตอนที่เราเขย่งเนี่ยยืนขึ้นไปก็หายใจเข้า ตอนลงผ่อนลมหายใจออกนะครับ เราก็นับไปด้วยนะฮะแล้วก็นึกถึง 4 ข้อสำคัญผสมผสานกับการออกกำลังกายบอดี้เวทของเราก็คือ ใจ ลมเขย่งสบายนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ อยู่ในท่าเตรียมพร้อมนะครับ เริ่มได้เลยนะครับ หายใจเข้า ขึ้นไปค้างไว้นะครับ นับ 1 2 3 4 5 หายใจออกลงสบายๆนะครับ ได้เท่าไหนเอาเท่านั้น ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับ ถ้าพร้อมแล้วอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ หายใจเข้า ค้างไว้ครับ นับ 1 2 3 4 5 ค่อยๆลงนะครับ นี่ก็คือท่าเขย่งจะทำกี่ครั้งก็ได้นะครับ ในส่วนของท่าเขย่งนะครับ ท่านใดที่เพิ่งเริ่มทำหรือว่ารู้สึกว่ายัง control ยังทรงตัวไม่ได้เนี่ยก็ให้หากำแพงนะครับ หากำแพงมาแล้วก็ใช้นิ้วปลายนิ้วของเรานะครับ จิ้มไปที่กำแพงเป็นการช่วยพยุงนะครับ อีกข้างหนึ่งก็เท้าสะเอวไว้นะครับ แล้วก็ฝึกในท่าเขย่งแบบนี้นะครับ เราจะรู้สึกว่าทรงตัวได้ดีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการช่วยเพิ่มกล้ามเนื้อที่ขา นะครับทำให้ เรามีแรงในการเดินหรือว่าแรงในการ ทำให้เรามีแรงในการเดิน แล้วก็เพิ่มความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อมากขึ้นนะครับ แบบนี้แต่ว่าทำช้าๆนะครับ สบายๆแบบนี้นะครับ หายใจเข้าสูดลมหายใจขึ้นนะครับสูดลมหายใจเข้านะครับ ลงก็หายใจออก นะครับ แบบนี้นะครับ หายใจเข้า นับ 1 2 3 4 5 หายใจออกนะครับ ขึ้นหายใจเข้า 1 2 3 4 5 หายใจออก ทำอย่างสบายๆนะครับ